ตอนนี้นะคะอยู่ที่ร้าน Unomas Unomas นะคะเป็นอาหารสเปนค่ะอยู่เซ็นทาราชั้น ห้าสิบสี่ นะคะ วันนี้เรามาทานข้าวกับเพื่อนสาวที่เป็นพี่ๆที่รักทุกคนนำเสนอคุณแพมนะคะ
พานุมาจิราธิวัฒน์ค่ะ ติดตามน้องแพรตั้งแต่น้องแพรเปิดร้านอาหารประมาณ ยี่สิบ ปีที่แล้ว คือเป็นแฟนคลับเขาอะค่ะ แล้วพอเวลาเรานึกถึงแบบเอ้ยน้องแพรพี่จะไปทานร้านอะไรดีเอ่อร้านอะไรอร่อยอร่อยก็จะต้องตามน้องแพรแล้วก็ตามเขาไปแล้วก็ไม่ผิดหวังค่ะ
คุณฝนนะคะ
ภาสลีวัฒนสุชาติ
น้องแพรรี่รู้จักกันมานานหรือยัง
นานมากค่ะ ตั้งแต่น้องแพรมีร้าน
แล้วก็คุณเตยค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็เตยบินรัตน์นะคะ น้องแพรทำอาหารให้ทานนี่คือตั้งแต่ประมาณสักต้องยี่สิบกว่าปีไปแล้วอะ
นะคะวันนี้ความพิเศษก็คือจะไปหาเชฟ เชฟจะสอนนะคะแบบ slice ขาแฮมที่ชื่อ jamón ค่ะ เป็นแฮมสเปนไปค่ะ เดี๋ยวเราขอแนะนำเชฟก่อนนะคะ เชฟเนี่ยค่ะชื่อโรเบโต right?
Yeah.
Nice to meet you.
Nice to meet you too.
เชฟโรเบโตมาจากสเปนนะคะ ตอนนี้ย้ายมาอยู่มาดริดแล้วนะคะ แล้วก็มาอยู่ที่ร้านเนี้ยเก้าเดือนแล้ว วันนี้เชฟจะมาสอนวิธี slice jamón jamón ก็คือนี่ค่ะ ขาแฮม คือเราต้องใช้มีดแบบหน้าตาแบบนี้นะคะ ถึงจะ slice ขาแฮมอันนี้ได้อย่างอย่างถูกต้องและง่ายดาย เขาบอกว่าต้องแบบว่า slice ให้มันบางที่สุดเท่าที่จะทำได้มันถึงจะอร่อย
Not like a,
this
it's almost transparent.
this thick, right? โอเค ต้องให้บางสุดๆ And the the size of the jamón should be like
Oh, more or less always the same.
อ๋อ
No, we try.
เขาบอกว่าตอน slice อะค่ะจะต้องมีแบบมันติดด้วยนิดนึงมันถึงจะอร่อย ได้รสชาติอยากจะหยิบให้ดูมากเลยว่าขนาดไหน <laughs> โอ้ยตายตายตายเอ๊ะมันก็ไม่ง่ายมากนะคะ อ๋อได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะ นี่ไม่ไม่แย่นะจ๊ะไม่แย่ไม่มีไม่มีถุงมืออะนี่ไม่แย่นะจ๊ะ โอเค nice
It's perfect.
อ๋อ perfect นะคะ ไม่ใช่อะไรไม่ใช่แค่โอเค
<laughs>
เอาล่ะ
You're welcome.
Thank you. So I see you again in the kitchen
ครับ ขอบ คุณครับ Yeah,
to make paella.
paella.
ค่ะโอเค
Thank you.
let's eat. เนื้อปูขนไปปั่นกับเครื่องเทศ ว้าว เมนูนี้ไม่เคยทานเฮ
พิเศษค่ะ
เอ่มเดี๋ยวเราจะเสียกิริยาเอ้ยมันกัดแล้วมันแตกเลยนะเธอ ไม่ได้อ่ะ มันเสียกิริยาพี่เตยช่วยด้วย พี่เตยเอาได้ปะเอาเอาเอาพี่เตยแล้วกันอื้อหือช่วยหน่อยค่ะ นิ่มมากปวกเปียมาก
Only
เอออย่างเงี้ยค่ะเห็นว่าดีกว่าดิฉันมาก
maybe one. I
กลมกล่อมเผ็ดปลายอ่ะ มันปูขนนะคะ เป็น combination ที่ดีมาก
น้องแพรบอกว่าวันนี้จะมีการถ่ายเกี่ยวกับเรื่องของการทำอาหาร แล้วก็พูดคุยความเป็นมาอะไรแบบชิลๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็โอเคเลยเต็มที่วันนี้ก็ล็อกไปเลยทั้งวัน
อันนี้ชื่อเมนู gambas pil pil นะคะจะเป็นกระเทียมแล้วก็ใส่พริก แล้วก็ใส่น้ำมันแล้วก็กุ้ง แล้วก็เอาขนมปังเนี้ยค่ะ dip เข้าไปในน้ำมันเลยอร่อยมาก ขนมปังอ่ะเขาจะจิ้มอย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็ทานกับกุ้งเลยค่ะเนี่ยค่ะดิฉันจะเข้าปากได้อันเนี้ย
แหมรีบเลยนะ
อืม อย่างนี้โอเค มันก็คือกุ้งผัดกระเทียมเนาะแล้วก็ในกระเทียมกระเทียมเขาก็จะสไลด์บางๆ แล้วก็จะมีพริกอยู่ในพริกน้ำมันอะเอาว่าง่ายๆ แล้วเขาก็จะเข้มข้นเค็มๆ เผ็ดๆ กลมกล่อมเป็นเมนูที่เราชอบ
กูรูตามเขาไปไม่ผิดหวังค่ะ
และ clam จากฝรั่งเศสนะครับ
Razor clam on top ด้วยอะไรคะ
เป็น lemon crab yuzu lemon crab foam ครับ
Lemon crab foam
ใช่ครับผม
อันนี้ import มาเหรอคะ Razor clam
ฝรั่งเศส
ดีค่ะ กลมกล่อม
เวลาเราจะนึกถึงอาหาร Spanish เนี่ยก็จะต้องมาที่นี่อะค่ะ ซึ่งอย่างว่าลูกเนี่ยก็จะชอบแบบเวลาลูกเขากลับมาจากเมืองนอกเราก็จะแบบหาที่ทานร้านอร่อยอร่อยเขาเคยไปลองที่อื่นแต่ว่าเขาก็ต้องทุกคนก็ต้องกลับมาที่นี่อะไรเงี้ยซึ่งนั่นแหละก็เป็นเป็นร้านโปรดอย่างนี้ดีกว่า
เดี๋ยวเราจะพาไปดูวิธีทำเปย่าแล้วจะไปร่วมทำด้วยขอเชฟไว้มาแล้ว ข้าวผัดสเปนเนี่ยนะคะ pronounce ที่ถูกต้องเนี่ย เรียกว่า paella
Paella,
อืมนะคะ
Spanish paella.
Spanish paella ก็คือข้าวผัดสเปนที่อยู่ในกระทะค่ะ วันนี้เราจะมาทำเลยอ่ะล่ะ
Today,
ก็คือว่าข้าวผัดสเปนวันนี้จะครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นซีฟู้ดอีกครึ่งหนึ่งเป็นไส้กรอกสเปน Is it um, Spanish sausage, right?
yeah, uh, we call it uh, butifarra.
อ๋อ sorry
Butifarra.
Butifarra นะคะ ก็คือไส้กรอกจากสเปนที่จะมีแบบ is it a little bit spicy?
Uh, no, it is uh, we put uh, pepper, but it's not spicy as uh, here.
Salty.
Yeah, it is not. Uh, it's not spicy.
อ๋อโอเค ก็คือไม่เผ็ดนะคะ แต่ว่ามันก็จะรสชาติเข้มข้นนิดนึง อ่ะโอเค let's start, please.
Okay,
อ๋ออันเนี้ยค่ะน้ำสต๊อกเป็นซีฟู้ดก็คือเป็นทะเล และอันเนี้ยสำเป็นสำหรับไส้กรอกก็จะเป็นหมูกับไก่ ข้าวอันเนี้ยค่ะมันเป็นข้าวมาจากสเปนนะคะ ชื่อบอมบ้า right?
bomba.
อ่าชื่อบอมบ้า แล้วก็บอมบ้าเนี่ยเขาจะเป็นเม็ดแบบกลมๆ สั้นๆ มันจะ absorb น้ำซุปได้ดีมาก right?
Yeah.
อ่า ค่ะ เขาบอกว่าตอนเราใส่ข้าวไป ห้า นาทีแรกอะค่ะ คนข้าวได้อะไรนิดหน่อย แต่หลังจาก ห้า นาทีแล้วเนี่ย ห้ามขยับข้าวเลยก็คืออย่าไปโดนข้าวเขาก็เหมือนให้เขาหุงไปเรื่อยๆ น้ำซุปเนี่ยค่ะ จะต้องแบบปริมาณมากถึง สี่ เท่าของข้าว ข้าวผัดสเปนที่ดีเนี่ยนะคะ เราจะต้องแบบสูงไม่เกิน สอง เซน แล้วก็ข้างใต้เนี่ยก็จะเป็นแบบกรอบๆ ถึงจะเรียกว่าอร่อย แล้วน้ำซุปทั้งหมดเนี่ยมันก็จะเข้าไปอยู่ในข้าวนี้ ข้าวมันก็เลยจะมีรสชาติ เอาเฮ้ย ใส่ไปแล้วค่ะ ต้องอยู่ห่างเตานิดนึงเพราะว่าหน้ากำลังจะไหม้นะคะ ตอนแรกที่ใส่ข้าวไปเนี่ยนะคะ คนข้าวให้มันเข้ากันในน้ำซุปขยับขยับนิดหน่อย แล้วก็เลิก เราต้องรอข้าวอย่างน้อยเนี่ย ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาที งั้นเราขอไปนั่งทานอย่างอื่นก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูแล้วกันเนาะ ไปจ้า Thank you so much, Roberto.
Thank you.
Really nice to meet you today.
For me, a pleasure also.
<laughs>
Thank you.
ค่ะ อุ้ยร้อนหน้าค่ะ ร้อนหน้า Roberto, what's the name of this menu?
This is a cochinillo suckling pig.
Goshi what? Sorry.
Cochinillo suckling pig.
Cochinillo suckling pig. เรากำลังจะเอาจานเนี่ยค่ะ ตัดหมูเพราะเขาบอกว่าหมูเนี่ยนุ่มมากแล้วก็กรอบมาก ไม่ต้องใช้มีดค่ะใช้จานนะคะอุ้ยจริงว่ะกระดูกกระเดิกไปไหนเนี่ย
เลาะไปเรียบร้อย
<laughs> กระดูกหมูไปไหนคะ อ่ะใครจะเอาหางคะ
So that's why. Yeah, yeah. <laughs> Please.
<laughs> หางหมูมาแล้วค่ะ กินได้ไหมเนี่ย Can I eat the tail?
I like it, but depends.
Oh, oh please eat it. <laughs>
<laughs>
Oh,
I have to.
yes, please. <laughs> โอ้เชฟกินหางหมูค่ะ โอเค พี่เตยมาลองหน่อย ส้อมค่ะ นี่แขกรับเชิญ <laughs> แขกรับเชิญหั่นหมูค่ะ หมูนุ่มมากค่ะ เคยเห็นใช่ไหมคะที่สเปนเนาะคันดิโดแต่ร้านนั้นนะคะที่สเปนน่ะคือเหมือนใครไปใช่ไหมก็ต้องไปทานไอหมูตัวเนี้ยไอไอไอหมูย่างเนี่ยค่ะ แล้วเขาก็จะโยนจานอันนั้นเป็นเหมือนแบบ ร้านที่อิสมัสทีนี้เนี่ยเราก็ถามเขาว่าเอ๊ะทำไมทานเสร็จต้องโยนจาน แต่เขาบอกว่าจริง ๆ แล้วอ่ะด้วยความบังเอิญของเจ้าของร้านที่เขาใช้จานใช่ไหมหั่นเสร็จแล้วมันลื่นตกอ่ะ <laughs> มันเลยมันลื่นตก เขาก็เลยบอกว่าอ้าวกลายเป็น story ว่าลื่นตก เราก็เลยต้องโยนจาน <laughs> นั่นแหละ เข้าเรื่อง ปาหีดราม่าที่สุด ไม่ได้จิ้มอะไรเลย อร่อยมาก
ใช่ค่ะ
เขาบอกว่าใช้แค่เกลือ กับพริกไทย แต่ว่าด้วยความที่เขาเหมือนเขาเรียกว่า slow cook อ่ะ
อืมมันก็ซึมค่ะรสชาติ
มันก็จะซึมเข้าไปในเนื้อ แล้วก็คือเนื้อเนี่ยแบบ
อันนี้ก็มีเกลือเพิ่มอีกนะ
ใช่ เนื้อนี่คือนุ่มจัดเพราะลูกหมูอ่อนมาก ลูกหมูหนึ่งเดือน ปาเอย่ามาแล้วค่ะ วันนี้ปาเอย่าเราชื่อ half half
Half half
คืออะไรรู้ป่ะ
half แพร half เชฟ
<laughs> ไม่ค่ะคุณ ที่นี่เนี่ยเขาปาเอย่าเขาพิเศษ กระทะแบ่งครึ่ง ครึ่งหนึ่งเป็นซีฟู้ดครึ่งหนึ่งเป็นไส้กรอก สามารถได้หลายรสในหนึ่งกระทะ
ซีฟู้ด
อ่า คุณเขาไม่ธรรมดา
ก็ทานนะคะเวลาเอ่อโดยปกติอะสมมุติถ้าเราไปเหมือนเป็นร้านอาหารที่มันเป็นฟิวชั่นมันก็จะมีหลากหลายร้านอย่างเงี้ยใช่ไหมเราก็ชอบชอบข้าวผัดสเปนชอบมากเลยอะ
ไส้กรอกนี้เขาเอามาจากสเปนนะคะ และข้าวเนี่ยค่ะชื่อ bomba rice นะคะ เป็นข้าวสเปน เม็ดมันจะกลมนะคะ แล้วมันก็จะดูดซับน้ำซุปเมื่อกี้เข้าไปข้าวเขาก็จะมีรสพูดมากมากเลย แล้วก็ข้างล่างเนี่ยนะคะ มันจะกรอบ
จริงๆไม่ได้ชอบอาหารสเปนนะคะ แต่ว่า ทานที่นี่เราชอบ อย่างเช่น ข้าวอบสเปน ซีฟู้ด เขาก็เชฟก็ต้องใช้เวลาอบแบบประมาณครึ่งชั่วโมงมาแล้วเขาก็จะมาเสิร์ฟเราร้อนๆ
ปาเอย่าที่ดีเนี่ยข้าวมันจะต้องสูงไม่เกินสองเซน เพราะว่าไม่งั้นมันจะหนาไปมันจะไม่อร่อย บีบมะนาวบีบมะนาว
คนชอบเอ่อทานกุ้งหอยอะไรเงี้ยนะคะ ก็อยู่ในเหมือนข้าวผัดสเปน
ชูโรสเป็นปาท่องโก๋สเปนเรียกกันง่ายๆ
ปั้นเมื่อกี้เลยใช่ไหม
แล้วก็นี่เป็นช็อกโกแลตซอสค่ะพี่เตย dip ยกขึ้นมาสิคะนี่ค่ะ
แล้วนะคะ
ดูตอนพี่เตยกินนะคะ แผ่ภาคเอง <laughs> แผ่ภาคเองค่ะพี่เตยกินค่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย
จุ่มไปเลยสิคะ เราไม่มีช้อนกลางค่ะ อืมอร่อยไหมล่ะ อร่อยใช่ป่ะ อร่อยกรอบ คือมันจะต้องกรอบนอก
อืม
กรอบ
หนืดใน
อร่อยมาก
อ๋อ อันนี้เนี่ยไม่ใช่ชูโรสนะคะ cinnamon stick
เราไม่มีช้อนกลางเพราะว่าเป็นกิมมิคของเราใช้ตัว cinnamon stick ในการตักซอสขึ้นมา
นั่นไง
นี่นะคะ
ราดใช่
ช้อนกลางคือ cinnamon
ใช่
อย่างนี้นะคะ
เดี๋ยวพอ เดี๋ยวพอ
อย่างนี้
เราจะเอา cinnamon มาดูด
แล้วก็กิน cinnamon เข้าไปเลยอ๋อเล่น
ไม่ใช่
<laughs> cinnamon มาดูดช็อกโกแลต
ที่แพมชอบ Iberico ham ค่ะ Dry age สี่สิบแปดเดือนชอบ
Iberico ham นะคะ อืม ที่เราสไลด์ให้ด้วยไง
อยากได้ขากลับไปมากเลยล่ะ
ค่ะ มาแบบเป็นกับแกล้มอะไรเงี้ยอร่อย
นะคะรสมันเข้มข้นจับดีนะคะ
รสเข้มข้นใช่ค่ะชอบ
อ่ะแล้วคุณฝนนะคะ
ชอบหมูค่ะ
หมูเด็กเหรอคะ
หมูเดือนหนึ่ง
<laughs> หมูเด็ก
หนึ่งเดือนนุ่มมากหมูเด็ก
เนื้อละอ่อนเนาะ
เนื้อละอ่อนไม่ต้องปรุง
หมูอินแฟนเนี่ย
<laughs> แล้วคุณเตยล่ะคะ
ชอบมันปูค่ะ
โอ้
อ๋อลืมเมนูกันแล้วใช่ไหมคะเมนูนี้ลืมคือ present มาสวยงามด้วย
มัน present รสเลยนะเออใช่ มันปูขนเนาะ อืมด้วยกระดองปู
แล้วเขาเรียกว่าไม่ใช่สวยแต่รูปจูบหอมด้วย
อุ้ยตายแล้วจบรายการเลิศมากค่ะ สวัสดีค่ะ สวยแต่รูปก็จูบ
น้องแพรล่ะ
อะไรดิฉันเหรอ
ชอบเมนูไหนคะ
ใช่น้องแพรชอบเมนูไหน
เอาจริงปะ
เอาจริงสิคะ
ขนมปัง <laughs> ไม่
ตัวไหนตัวไหนคะ
คือไม่ไม่จริง ๆ แล้วอะเมนูทุกตัวในวันนี้มันเป็น combination ที่ดีเพราะพวกเราอะเลือกสั่งมาที่ถูกต้องค่ะ
อืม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 
อย่างชอบกุ้ง
อืมอืม
gambas pil pil เพราะว่ามันรสจัด คือกุ้งอะใส่กับกระเทียมใส่กับพริกกับน้ำมันอะมันเป็น combination ที่ดีอยู่แล้ว แล้วพอจิ้มขนมปังเข้าไปด้วยอุ้ยรสมากนั่นแหละค่ะรสจัดจัด
เอาขนมปัง dip ลงไป แต่จริงแต่จริงๆอย่างที่บอกนะขนมปังเนี่ยจริงๆเราบาเก็ต
บาเก็ตจิ๋วอะ
ที่นี่มินิบาเก็ตจิ๋วเนี่ยอร่อยเลยค่ะ
คือเริ่มต้นนะแบบที่เขามาเสิร์ฟตอนแรกในตะกร้าขนมปังอะอร่อยทุกอันนะ
ใช่ใช่ จิ้มแค่ olive oil อย่างเดียวก็อร่อยแล้วอะ
เพราะ olive oil เขามาจากสเปน สเปนมันจะมีมะกอกเยอะใช่ปะคะ แล้วมันก็จะหอมพิเศษนั่นแหละ
เขาเรียกว่าเริ่มต้นดีจบสวย
ใช่ นั่นแหละค่ะ วันนี้เราก็ จบที่อูโนมัส แต่ว่าเรายังมีเทปสองนะ
ใช่
เทปสองนี่เซอร์ไพรส์มาก
อืมอืมอืม
เพราะว่าเขาเพิ่งเปิดนะคุณ
อยากไป
คือแบบ แอบบอกว่าอันเนี้ยไม่ธรรมดาเลย เพราะว่ามันจะแบบ อะไรคะ
ต้องแบบว่าเฮ้ยอะไรคะอย่างเงี้ยเหรอ
อะไรคะ เข้าถ้ำ
เข้าถ้ำค่ะ
เข้าถ้ำอะไรเอ่ยเนาะ ต้องไปดูใช่ปะ
ใช่ต้องดูว่าในถ้ำมีอะไร
อะไรเอ่ย
อยากไป
จ้ะ ไปกัน